สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังอีกเช่นเคย และหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Atonement เมื่อลูกคุณหนูแสนสวยได้ไปมีความสัมพันธ์กับลูกคนใช้ แต่ทว่าลูกคนใช้ได้โดนใส่ร้ายจนต้องติดคุก เพราะด้วยคำพูดที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดออกไป แล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไร ก่อนอื่นก็ต้องขอรบกวนทุกๆคนที่เข้ามารับชมโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้เราก็มีการ์ดจอมือ 2 มาแนะนำ ท่านใดที่กำลังมองหาการ์ดจอมือ 2 สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ในแอปพลิเคชัน Shopee คลิกลิงก์เพื่อดูสินค้าใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เรื่องราวได้เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังใหญ่ปี 1935 ซึ่งหนังจะได้เล่าผ่านตัวละครหญิงสาวที่มีชื่อว่าไบโอนี่ เธอคือลูกคนเล็กของตระกูลมหาเศรษฐี และอาชีพที่ใฝ่ฝันก็คือการที่เธอเนี่ยจะได้เป็นนักเขียนนิยายชื่อดัง ซึ่งแม่ก็มักชื่นชมนิยายที่ไบโอนี่เขียนขึ้นมา ไบโอนี่มีพี่สาวอยู่หนึ่งคน เธอมีชื่อว่าเซซิเลีย ซึ่งวันนี้ก็มีญาติเข้ามาพักอยู่อาศัย เนื่องจากพ่อแม่ของพวกเขาในหย่าร้างกัน ญาติของไบโอนี่ก็มีคู่แฝดและหญิงสาวที่มีชื่อว่าลอร่า ทุกคนก็ได้ตกลงกันว่าจะซ้อมบทละครที่ไบโอนี่เนี่ยเป็นคนแต่งขึ้น แต่ทว่าญาติของเธอเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปก่อนที่จะได้ซ้อมบทละครนะครับ ต่อมาไบโอนี่ก็ได้เห็นเซซิเลียอยู่กับชายหนุ่ม เขาคือลูกของแม่บ้านนะครับ ซึ่งเซซิเลียก็ได้ถอดเสื้อผ้าเพื่อลงไปเก็บสิ่งของอะไรบางอย่างที่ตกลงไปในบ่อ โดยที่ลูกแม่บ้านเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ไบโอนี่เนี่ยจึงมองว่าชายคนนั้นเป็นคนไม่ดี แต่แท้ที่จริงเซซิเลียจะนำแจกันเนี่ยไปเติมน้ำ ระหว่างทางเธอได้พบกับลูกแม่บ้านโดยบังเอิญ เขามีชื่อว่าล็อบบี้นะครับ คือทั้งสองคนเนี่ยเขาแอบมีใจให้กันนะครับ เซซิเลียเนี่ยก็ไม่พอใจที่ล็อบบี้เนี่ยจะไปเรียนต่อหมอ เพราะว่ามันน่ะจะทำให้เธอไม่ได้เจอกับล็อบบี้อีกต่อไป และที่สำคัญเนี่ยพ่อของเธอก็เป็นคนส่งค่าเล่าเรียนทั้งหมดให้กับล็อบบี้ด้วยนะครับ ขณะที่เซซิเลียกำลังจะนำน้ำมาเติมแจกันล็อบบี้เนี่ยก็ได้อาสาจะทำมันเอง แต่ทว่าเซซิเลียเนี่ยก็ได้ปฏิเสธ ทั้งสองได้ยื้อแย่งกันจนทำให้แจกันเนี่ยมันแตก และได้ตกลงไปในบ่อน้ำเซซิเลียโมโหมากจึงตัดสินใจถอดเสื้อผ้าลงไปนำมันขึ้นมาด้วยตัวเองเลยนะครับล็อบบี้ก็ได้แต่ยืนมองรูปร่างของเธอโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกไปแม้แต่คำเดียวเลยนะครับ ต่อมาเซซิเลียก็ได้มาพบกับพี่ชายที่เพิ่งกลับมาจากธุระ เขามีชื่อว่าลีออน ซึ่งลีออนก็ได้พามาเชลมารู้จักกับเซซิเลีย และตัวของมาเชลเนี่ยก็เป็นถึงเจ้าของบริษัทผลิตช็อกโกแลตให้กับกองทัพอังกฤษเลยนะครับ ขณะที่ทุกคนกำลังนอนอาบแดด พี่ชายก็ได้บอกเซซิเลียว่าคืนนี้เขาจะชวนล็อบบี้มางานเลี้ยงมื้อค่ำเซซิเลียที่กำลังงอนกับล็อบบี้อยู่เนี่ย เธอก็ไม่อยากให้ล็อบบี้เนี่ยมาร่วมงานเลี้ยงนี้ แต่ก็ขัดใจพี่ชายไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นมาเชลก็ได้เข้ามาพูดคุยพร้อมกับให้ช็อกโกแลตกับลอร่า ซึ่งมาเชลเนี่ยก็ได้แอบมีใจให้กับลอร่าด้วยนะครับ เวลาเดียวกันล็อบบี้เนี่ยก็กำลังวุ่นวายพิมพ์คำขอโทษให้กับเซซิเลีย ซึ่งข้อความที่เขียนเนี่ยก็คือเรื่องอย่างว่า แต่เขาเขียนขึ้นมาเล่นๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะส่งให้กับเซซิเลีย หลังจากที่ล็อบบี้ได้เขียนคำขอโทษเสร็จ เขาเนี่ยก็ได้เก็บมันใส่ซองจดหมายเพื่อนำไปให้กับเซซิเลีย ระหว่างทางล็อบบี้ก็ได้พบกับไบโอนี่โดยบังเอิญ เขาจึงไหว้วานให้ไบโอเนียเนี่ยนำจดหมายไปส่งให้กับเซซิเลีย ไบโอนี่ที่ได้รับจดหมายเนี่ยก็รีบวิ่งไปในทันทีเลยนะครับ แต่จู่ๆล็อบบี้เนี่ยก็ได้นึกขึ้นได้นะครับว่าเขาเนี่ยใส่จดหมายลงไปผิด ซึ่งในจดหมายเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำขอโทษ แต่มันเป็นเรื่องอย่างว่านะครับล็อบบี้พยายามตะโกนเรียกให้ไบโอนี่เนี่ยหยุดแต่มันนะก็ไม่ทันแล้วนะครับไบโอนี่ได้เปิดข้อความออกมาอ่าน แล้วเธอเนี่ยก็คิดว่าล็อบบี้เนี่ยเป็นพวกโรคจิต ต่อมาไบโอนี่ก็ได้นำจดหมายมาให้กับเซซิเลีย พอเธอได้อ่านมันก็มีท่าทีตกใจนิดหน่อย ซึ่งตัวของไบโอนี่เนี่ยก็ได้นำเรื่องในจดหมายเนี่ยไปบอกกับลอร่า แล้วขอให้ลอร่าเนี่ยปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่นานล็อบบี้ก็ได้มาถึงคฤหาสน์เซซิเลียเนี่ยก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรล็อบบี้นะครับ เธอได้เดินเข้ามาที่ห้องหนังสือ ทั้งสองได้บอกรักกันได้สักพักก่อนที่จะได้โบ๊ะบะนะครับ ขณะนั้นเองไบโอนี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาเห็นพอดี พวกเขาจึงได้แยกย้ายกันไปที่โต๊ะอาหาร ซึ่งตัวไบโอนี่ที่ไม่พอใจเนี่ยเธอก็ได้ทำท่าทีเสียมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ แม่จึงใช้เธอเนี่ยไปตามหาคู่แฝด พอเธอได้ออกมาตามหาจึงรู้ว่าคู่แฝดเนี่ยได้หนีออกจากบ้านไปแล้วนะครับ ทุกคนภายในบ้านเนี่ยก็รีบตามหากันยกใหญ่รวมถึงไบโอนี่ เธอเดินออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบกับลอร่าที่กำลังโดนขืนใจ ไบโอนี่รีบเข้าไปถามว่าใครเป็นคนทำลอร่า ลอร่าเธอบอกว่าไม่รู้เพราะว่ามันมืดมาก ซึ่งตัวของไบโอนี่เองเนี่ยก็ปักใจเชื่อ แล้วก็คิดไปว่าเนี่ยมันเป็นฝีมือของล็อบบี้ หลังจากนั้นพี่ชายเนี่ยก็ได้บอกให้เรียกหมอกับตำรวจมาที่นี่นะครับ ซึ่งไบโอนี่ก็ได้ให้การว่าเธอเห็นล็อบบี้เนี่ยขืนใจลอร่า แล้วไม่นานเนี่ยนายตำรวจก็ได้บอกว่าล็อบบี้กำลังกลับมาที่คฤหาสน์ทุกคนก็ได้มาเฝ้ารอล็อบบี้อยู่ข้างหน้า พอล็อบบี้ได้มาถึงเขาได้กลับมาพร้อมกับคู่แฝดนะครับ แต่ทว่าเขาไม่ได้รับคำชมเชยแม้แต่น้อย แล้วสิ่งที่ได้รับก็คือการที่เขาเนี่ยจะต้องไปติดคุก ในข้อหาที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ก่อนะครับ ซึ่งแม่ของล็อบบี้เนี่ยก็ไม่เชื่อว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยจะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ถึงยังไงซะล็อบบี้เนี่ยก็ต้องไปติดคุก เพราะว่าคำให้การของไบโอนี่นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึง 6 ปีล็อบบี้ได้มาเป็นทหารรับใช้ชาตินะครับ และคืนเนี่ยก็ได้มีชาวบ้านนำอาหารมาให้ เพื่อนทหารสองคนก็ได้สงสัยว่าทำไมล็อบบี้เนี่ยถึงไม่ได้เป็นนายทหาร ล็อบบี้เนี่ยจึงบอกไปว่าเขาเนี่ยเคยติดคุกมาก่อน แล้วก็มีทางเลือกอยู่สองทาง ว่าจะติดคุกหรือเลือกที่จะเป็นทหาร หลังจากนั้นล็อบบี้ก็ได้นึกย้อนไปเมื่อ 6 เดือนก่อนที่เขาเนี่ยจะออกไปรบนะครับ ในตอนนี้เธอได้หนีออกจากครอบครัวเพื่อมาเป็นพยาบาล ซึ่งสิ่งที่เธอทำไปเนี่ยก็เพื่อที่จะได้พบเจอกับล็อบบี้นั่นแหละครับ เซซิเลียได้ชักชวนให้ล็อบบี้เนี่ยหนีมาอยู่กับเธอ ล็อบบี้เนี่ยก็มีอาการลังเล และเขาเนี่ยก็รู้สึกไม่ไว้ใจ นั่นก็เพราะว่าเขาได้ต้องมาเสียอนาคตเพราะคนในครอบครัวของเซซิเลียนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยพวกเขาก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะจากกันไปเซซิเลียก็ได้ให้รูปถ่ายไว้กับล็อบบี้ทั้งสองคนได้สัญญากันว่าหลังจากจบสงครามเนี่ยพวกเขาก็จะมาอยู่ด้วยกันนะครับภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันระหว่างที่ล็อบบี้กำลังเดินทางเนี่ยเขาก็ได้มีอาการบาดเจ็บจากการรบมานะครับระหว่างนั้นเองเขาได้พบศพมากมายล็อบบี้ได้น้ำตาไหลออกมาในทันทีและได้นึกย้อนกลับไปในช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับไบโอนี่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไบโอนี่เคยถามกับล็อบบี้ว่าถ้าเธอจมน้ำเนี่ยล็อบบี้จะเข้าไปช่วยเหลือเธอหรือเปล่าล็อบบี้ตอบเขาต้องช่วยแน่ๆหลังจากที่เขาพูดจบไบโอนี่ก็ได้กระโดดลงน้ำในทันทีล็อบบี้ได้ลงไปช่วยตามสัญญาแต่ทว่าเขาก็ได้ต่อว่าไบโอนี่ไปชุดใหญ่คือไบโอนี่เนี่ยได้ตกหลุมรักล็อบบี้และอาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ล็อบบี้เนี่ยได้ไปรักกับพี่สาวของเธอเธอจึงให้การและทำให้ล็อบบี้เนี่ยต้องมาติดคุกนะครับหนังได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งล็อบบี้กับพวกอีกสองคนได้เดินทางมาถึงที่จุดรวมพลพวกเขาก็ดีใจกันมากๆที่จะได้กลับบ้านแต่ทว่านายทหารคนหนึ่งเนี่ยก็ได้บอกว่าในตอนนี้ยังกลับบ้านกันไม่ได้เพราะเรือที่จะมารับถูกข้าศึกเนี่ยซุ่มโจมตีซึ่งเสียหายและจมไปหลายลำตกดึกล็อบบี้ก็มีอาการหลอนเขาได้มองเห็นแม่ที่ไม่ได้เจอกันมานานจึงได้ยิ้มออกมาแล้วเขาก็ได้เพ้อว่าจะไปสถานที่ที่นัดไว้กับเซซิเลียเพื่อนทหารที่มีชื่อว่าทอมมี่จึงพาล็อบบี้ไปนอนพักผ่อนนะครับด้วยความเหน็ดเหนื่อยปะปนไปด้วยความเจ็บปวดเขาได้นอนหลับในทันทีไม่นานล็อบบี้เนี่ยก็ได้นอนละเมอนะครับจนทอมมี่ได้ปลอบใจไปว่าพรุ่งนี้น่ะจะมีเรือมารับพวกเรากลับบ้านแล้วซึ่งในตอนเนี้ยล็อบบี้ก็มีอาการป่วยอย่างรุนแรงแล้วนะครับหนังได้ตัดมาที่โรงพยาบาลสนามไบโอนี่ได้โตเป็นสาวและเธอเนี่ยได้อาสามาเป็นพยาบาลซึ่งมันเนี่ยก็เพราะว่าไบโอนี่อยากจะไถ่บาปในสิ่งที่เคยทำไว้กับล็อบบี้นะครับเธอพยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้จนกระทั่งวันหนึ่งไบโอนี่ได้บังเอิญเห็นข่าวว่าพระราชินีได้เสด็จไปโรงงานช็อกโกแลตของมาเชลและอีกไม่นานมาเชลจะได้แต่งงานกับลอร่าเมื่อวันแต่งงานได้มาถึงไบโอนี่ก็ได้ไปร่วมงานแต่งด้วยนะครับขณะนั้นเองเธอก็นึกขึ้นได้ว่าในคืนวันเกิดเหตุคนที่ขืนใจลอร่าก็คือมาเชลซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ไบโอนี่จึงตัดสินใจมาหาเซซิเลียถึงที่บ้านเซซิเลียเนี่ยก็ยังโกรธน้องสาวของเธออยู่นะครับถึงแม้ว่าไบโอนี่จะกลับคำให้การที่ศาลว่าล็อบบี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนผิดขณะนั้นเองล็อบบี้เนี่ยก็ได้โผล่มานะครับเขาพุ่งตรงเข้ามาหาไบโอนี่ด้วยความโกรธล็อบบี้ได้ต่อว่าไบโอนี่ไปชุดใหญ่และได้เกือบจะทำร้ายไบโอนี่ด้วยนะครับแต่เซซิเลียเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ได้ทันไบโอนี่ได้บอกกับทุกคนว่าในคืนนั้นน่ะเธอได้เข้าใจผิดและแท้ที่จริงเนี่ยมาเชลเป็นคนขืนใจลอล่า แต่ทว่าเมื่อถึงในตอนนี้แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเอาผิดมาเชลได้นะครับ ซึ่งมันน่ะก็เพราะว่ามาเชลได้แต่งงานกับลอร่าไปแล้วล็อบบี้เนี่ยจึงสั่งให้ไบโอนี่เขียนความจริงแล้วส่งไปให้ศาลและที่สำคัญเนี่ยห้ามมาให้เขาเห็นหน้าอีกไบโอนี่ยินดีที่จะทำตามคำขอของล็อบบี้หนังได้ตัดมาอีกหลายสิบปีข้างหน้าไบโอนี่ในวัยแก่ชราเธอได้มาให้สัมภาษณ์นิยายเรื่องสุดท้ายไบโอนี่ได้ขอหยุดพักในเวลาสัมภาษณ์เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายเธอเนี่ยจึงทำใจยากซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็ได้เขียนขึ้นมาจากเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นกับเธอล็อบบี้และเซซิเลียนะครับแล้วไบโอนี่ก็ยังรู้สึกเสียใจกับคำพูดของเธอที่ทำให้ล็อบบี้ต้องมาติดคุกแล้วมันน่ะก็คือตาบาปของเธอมาจนถึงปัจจุบันจากนั้นไบโอนี่ก็ได้เริ่มพูดความจริงว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปหาเซซิเลียกับล็อบบี้เธอไม่กล้าจะเจอหน้าพี่สาวและได้จินตนาการว่าเธอน่ะไปหาพี่สาวกับล็อบบี้นะครับเพราะว่าในความจริงล็อบบี้ได้จากไปในขณะที่เขาเนี่ยรอเรือมารับกลับบ้านส่วนเซซิเลียก็ได้เสียชีวิตอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินและในโลกความเป็นจริงล็อบบี้ก็ไม่สามารถมีโอกาสได้อยู่กับเซซิเลียเลยนะครับไบโอนี่จึงเขียนเรื่องราวในนิยายขึ้นมาใหม่ให้พวกเขาเนี่ยได้อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เธอจะชดใช้ในสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีตได้นะครับสรุปด้วยคำพูดของไบโอนี่ที่พูดออกไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีซึ่งมันส่งผลให้ชีวิตของชายหนุ่มอนาคตไกลต้องจบลงในทันทีแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมสปอยแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ